คุณเห็นไหมครับ แดดแค่แลมลำไรนะครับ หลังฝนตก เอ่อ เครื่อง ให้ออกซิเจนยังสามารถทำงานได้ นี่ครับคือประสิทธิภาพของมัน อบต.ไหน อยากจะใช้ก็อยากจะใช้บริการก็ มาดูงานได้นะ เออ แต่อย่างว่าเนาะ ถ้าในเขตเทศบาลเนี่ยส่วนใหญ่ ถ้า มีคลองน้ำส่งน้ำเสียใช่ไหม เราก็ใช้ได้ โอ้โห ไข่ ไข่หอยเชอรี่บานเลย โอ้โห นี่ครับ ไข่หอยเชอรี่บานเลยครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เอ่อ เขาเรียกทุ่น ทุ่น พี วี ซี ทุ่นท่อ พี วี ซี ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมครับ ข้างในก็จะมี เอ่อ เขาเรียกว่าผักตบชวา เป็นที่ เอ่อ เป็นที่อยู่ครับ เป็นที่อยู่ ฝนตกเยอะฮะ ช่วงนี้ปลาน็อกตาย น็อกน้ำตายเนี่ยปลา มีปลาน็อกน้ำตายนี่ตัวเบ้อเร่อเลย นี่ก็จะเป็นคลอง เอ่อ ในเทศบาล ศรีนครครับ ทางนี้ก็ชาวบ้านก็จะ วางข่าย วางตะข่าย ดักสัตว์น้ำครับ วางทุ่น วางทุ่น นี่ก็จะเป็นแนวคลองครับ แนวคลอง ข้างทางก็จะเป็นป่าไผ่ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยฮะ เดินไวไปหน่อยฮะ เดินวบยบยบ นี่ก็จะเป็นต้น เอ่อ สโหนครับ ต้นสโหน สันดอกสโหนขายได้นะครับ อันนี้ก็จะฝนเพิ่ง เพิ่งหยุดตกไปเมื่อตะกี้ครับ เพิ่งหลุดมาจากสุโขทัยได้ครับ หลุดจากสวรรคโลก แต่นี้เป็นอำเภอ ศรีนครครับ หลุดจากศรีนครมาได้ เอ่อ ก็มาเข้าสู่ ตัว เอ่อ ตัวอำเภอศรีนครครับ นี่ก็จะเป็นแม่น้ำ เอ่อ เป็นลำคลองครับ ลำคลอง ซึ่งชาวบ้านก็ หาปลา หาปลา วางทุ่นกันเป็นระยะระยะนี่ไม่ใช่อะไรแล้วครับ ดักจับ ดักจับสัตว์น้ำครับ จะเป็นทุ่นพลาสติกนี่แหละครับ ทำเป็นแถว เป็นทิวแถว เนี่ยครับ ชาวบ้านก็จะวางทุ่นไว้เป็นแถวเลย เพื่อจับสัตว์น้ำครับ ก็จะมีการวางข่าย ดักปลาเป็นระยะระยะ ตรงนี้เป็นปากป่อง ท่อระบายน้ำ ผักบุ้งสวยมากเลยครับ นี่ สะดุดตา นี่คือดอกหญ้า ตามกลางไร่กลางนาก็มีครับ มีอยู่บางที่บางพื้นที่ แต่ไม่ทุกพื้นที่นะฮะ หญ้าชนิดนี้ นี่ฮะ ที่ผมถ่ายให้ดูดอกหญ้า ดอกหญ้าแบบนี้นะครับ มีแต่มีไม่ทุกที่นะครับ บางพื้นที่ก็หาดูยากนะครับ ผักพวกนี้เก็บกินได้หมดนะครับ เดินเหยียบหอยดังกรวบกรวบเลย นี่ก็จะเป็นคลอง เนี่ยฮะ ในคลองก็ต้องมีน้ำอย่างนี้ฮะ มีน้ำมีปลาครับ มีน้ำมีปลา ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นป่าไผ่ครับ เป็นป่าไผ่ร่มรื่นเลยครับ อันนี้ก็เป็นทางที่ผมเดินผ่านมา ฝั่งนู้นก็เป็น โอ้โห รังนกกระจาบเพียบเลยครับ ที่ฮะ รังนกกระจาบ ก่อนนกกระจาบจะไม่มาอยู่ตามบ้านเรือน ป่าปนกับคนเยอะแยะขนาดนี้ ทุกวันนี้ที่ในธรรมชาติไม่มีแล้วครับ นกกระจาบก็เลยมาทำรังกัน แหมเหมาะกับการออกกำลังกายตอนเช้านะ วิ่งเหยาะๆครับ วิ่งจ็อกกิ้งยามเช้าๆหญ้านี่ก็โหน่าจะ เอ่อเกี่ยวไปให้กระต่ายกินนะครับ หญ้าสวยมากเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะติดคลอง ติดคลอง ที่ระบายน้ำออกมาจากเทศบาล โอ้โหป่าดิน เทศบาลศรีนครละ ส่วนฝั่งใกล้ๆกันนะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสวน เป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านครับ ก็จะมีต้นขนุนนะ ขนุนมีลูกด้วยนะฮะ <laughs> เนี่ยครับ ลูกขนุน มีขนุนด้วยครับ พยายามจะโฟกัสกล้องให้มันชัดๆนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่พยายามโฟกัสเนี่ย ถ่ายมันก็จะ ลักษณะว่ามันจะเล็กมันจะเล็กมองไม่ชัดเนี่ยครับ ข้างหน้าก็จะมีมะขามกระดานฮะ นี่ครับมะขามกระดาน ฝักใหญ่ขนาดนี้นะมะขามกระดานใหญ่มากครับนี่มือผมแล้วครับ เนี่ยครับ มะขามกระดานลูกสาวกำลังเก็บอยู่ เก็บมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะไม่ใช่เอาของเขาไปกิน <laughs> โอ้ นี่ก็จะมีกล้วยครับ เขือเบ้อเร่อเลยต้นสูงท่วมหัวเลยครับ มะขามก็กำลังออกดอกครับ ออกดอกสวยเชียวครับ แหมต้มปลาเนาะของเก่าก็ยังไม่ได้เก็บลงมานะครับ ของใหม่ก็ออกดอกเต็มเลย <laughs> เนี่ยครับสวนสวนก็ข้างคลองครับ นึกถึงกระต่าย อยาก <laughs> เห็นหญ้าเขียวๆแล้วนึกถึงอยากเลี้ยงกระต่ายครับอยากเลี้ยงกระต่าย ฝั่งนู้นก็ยังจะพอมี บ้านรูปร่างหน้าตา เก่าๆอยู่นะครับ บ้านสีเดิมๆไม่ได้ทา ไม่ได้ไม่ได้ทาสีนะครับ กลัวว่าสีมันจะมืดแสงมันจะมืดไปนะครับ วันนี้คงไม่ได้เก็บภาพสวยๆไปฝากนะ เพราะว่าหลังฝนนี่ แสงไม่น่าพอครับ กลัวถ่ายคลิปออกมากลัวมันจะมืดกลัวจะมืดครับผม ชาวบ้านเขาก็มองว่าถ่ายอะไร <laughs> ก็ถ่ายชีวิตความเป็นอยู่ทั่วๆไปนี่แหละครับ <laughs> เราจะรู้ได้ยังไงฮะว่า ชายคนหนึ่งฮะ ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ ก็ไม่ได้คิดอะไรฮะอยู่ๆเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันมาแล้วภาพนั้นจะเป็นภาพ บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ชั่วกาลนาน อะไรก็ไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นถนนครับ เป็นถนน มีทางเดินไป ยาวไปอีกนะครับ ที่ถนนก็จะมีโอ้โหยอดผักบุ้งครับเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวขากลับผมเก็บแน่ครับนี่ อุ้ย น่ากินทั้งกันเลยยอดยาวๆสวยๆมันเปื้อนขี้หมาเปล่าไม่รู้นะ หมามันอยากจะขี้ก็ช่างมันเถอะครับ กินขี้หมากินไปก็เป็นขี้คน โอ้โห สวยงามครับสวยงาม สวยงามมากครับ วันนี้ก็ขอเก็บภาพความสวยงาม ของคลองครับ คลองในเขตเทศบาล อำเภอศรีนคร ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ